เออเนี่ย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 นะสายยกนี่เอาไม้มายกก่อนแล้ว มาแล้ว ฝึกใหม่ฝึกฝึกได้สองวัน นะสายยกกันแล้ว เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะสายยกมายก เออเนี่ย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 นะสายยกนี่เอาไม้มายกก่อนแล้ว มาแล้ว ฝึกใหม่ฝึกฝึกได้สองวัน นะสายยกกันแล้ว เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะสายยกมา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 แล้ว มาเร็วมาเร็ว เร็ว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  ตื่นเต้นแหละเห็นคนแหละ เอาแม่ลงก่อนแม่ลงก่อนแม่ลง แม่ลงสวยแม่ลงสวยแม่ลงแม่ลงก่อนแม่ลงสวยแม่ลงเออเออเออแม่ลงแม่ลงแม่ลง แม่ลงมาแล้วคนเก่งแล้วอ่าให้กันเร็ว แม่ลงเออแม่ลงนอนเลยนอนลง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  นอนลงนอนลง เออเก่ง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 นี่ นอนลงนอนลงนอนลง อืมเก่ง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  แม่นอนลงกันนอนลงกันไปไหน เอาใหม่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 ไปเร็วเอาใหม่เร็วใหม่เร็วใหม่เร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ผมเคยเห็นเลยผมเคยเห็นแสดงเลย เอาแม่ลงแม่ลงเก่งๆแม่ลงแม่ลงเออเนี่ยเนี่ยแม่ลงนอนแม่นอนแม่นอน เก่ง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  อืม อาปาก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  อู้นอนก็ได้กินเนาะอืม ลุกยัง เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไม่ได้ฟังลูกกันเดี๋ยวกัน อ้าวลูกเร็ว ลูก ลูกไปเร็ว ลูกมาดี ลูกมาดีแล้วลูกมาดีหมอหมอแม่หมอลูกเร็วลูกเร็วหมอลูกก่อน เออเนี่ยลูกเก่ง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 อ่าลูกเก่งเก่ง อืม คุณเก่ง ได้กินแล้วประตู เอาใหม่เอาใหม่แม่นอนไปเร็วแม่นอนไปเร็ว หมอหมอไปเร็ว ไปอย่างพูดน่ะ เอาแม่นอนยังไงแม่นอนยังไง แม่นอนแม่นอนก่อน แม่ก่อนแม่ก่อนแม่นอน เออแม่นอนลงมาให้นอนลงมาให้ เออเนี่ยแม่นอนแม่นอนนี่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  เก่ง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  ไปไหนมา เออยังไม่สั่งเดี๋ยวไม่ได้กินเลยเลย ลงก่อนลงก่อนอ้าวหน้าหน้าขวาโยกเร็วนี่ก่อนหน้าขวาโยกไปกันไปกันไปได้ไปใช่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 หน้าขวาหน้าขวา หน้าขวาโยกเออเนี่ยเนี่ยหน้าขวาโยกนี่ เก่ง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  อืมเก่งเก่งเก่งแล้วก็อาจจะดีตรงนี้ เออนี่นี่นี่ เก่ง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  อืมนี่หน้าขวาจำไว้นี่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  นี่หน้าขวาเออลง อันนี้เร็วหน้าซ้ายยกเร็ว ให้เร็ว หน้าซ้ายยกให้กัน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  ก็พออย่างไกลขนาดให้เร็ว เอาหน้าซ้ายยกหน้าซ้ายยกดียกสูง ยกสูง หน้าซ้ายยกก่อนหน้าซ้ายยกก่อน หน้าซ้ายยกหัวใจหัวใจหัวใจหน้าขวา เอามาเอามาเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อนเออเออเนี่ยเนี่ยหน้าซ้ายยกนี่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 ฮะฟังลงตะกามได้สั่งเกลือ เอามาเร็วเร็ว หน้าซ้ายยกกันเร็วนี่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  เร็ว หน้าซ้ายยก เมาเมาเมา ยกก่อนหน้าซ้ายยกก่อน ไม่ได้กินนี่ไม่ได้กินไม่ได้กิน เออเนี่ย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 หน้าซ้ายยกนี่เอามาเอามายกก่อนเร็ว เอาเร็ว ฝึกใหม่ฝึกฝึกได้สองวันอยู่ หน้าซ้ายยกกันเร็ว เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าซ้ายยกมายกมายกเออนี่นี่นี่อ่า มาใช่สวัสดีใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ตรงนี้หน้าขวายก หน้าขวายกก่อน หน้าขวายก หน้าขวายกยกไว้ยกไว้ อย่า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  หน้าขวายกเร็ว เอาพี่กันเร็วเร็วสับสนเลย ทำไมเร็ว หมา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 ใส่หมาเอาขวา ลงหัน เอาหน้าขวายกหน้าขวาเนี่ยขวาเนี่ยขวาเนี่ยยกก่อน อย่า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  หน้าขวายกก่อนเร็ว ยกสูงเร็วนี่นี่นี่ยกก่อน หน้าขวายกก่อนเร็ว จะกินอย่างเดียวตัว อืม จะมายกจะดีนี่มาให้เร็วมาให้เร็ว เออนี่นี่หน้าขวายกนี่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 เก่งยกดียกดี อืม จริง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  นี่หน้าขวานี่จำไว้นี่ หน้าขวายกนี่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  เอาวางลงวางลงก่อนวางลงก่อน วางลงเออวางลงเออเนี่ยหน้าซ้ายโยกนี่นี่เออนี่นี่นี่หน้าซ้ายโยกโยกดีโยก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 ข้างลงก่อน อ่ะ นี่ไม่ใช่ตีนหรอ เอาไหม บัดใจขวา นี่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 ซ้ายนี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่ เออเนี่ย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 ซ้ายดีซ้ายยกยก หน้าซ้ายโยก อ๋อ ยกดีแล้วยกสวย เอาสนใจละ
ได้กับสายแม่เลย เลี้ยงเถอะเลี้ยงเถอะ เลี้ยงเถอะ เดี๋ยวผมจะคุย เลี้ยงให้เร็วเลี้ยงให้เร็วเร็ว เลี้ยง เนี่ยก็แม่ละ บอลมาบอลอยู่ไหน
มันให้ดูผมน่าให้หมอเนาะ
นึกถึงใส่ได้ อะไร อะไรแบบนี้ มันดูที่เขาตรงนี้เราไปถึงที่นี่ แต่ถ้ามีผู้ชายชอบเลยอะ เข้าใจครับ อ่ามันมีสักแค่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ เราอยากลองเห็นใจเรา ลงไปไปลงลงมาบูมาบูเงี้ยเนี่ยของกันนะ มีการมีความอะไรก็ไม่รู้ มีความ เนี่ยมีความอะไร ที่ทำไปไม่รู้